สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Maya Hunter นะครับ ในคลิปนี้เรามาสวมบทบาทนักสืบ มือสมัครเล่นนะ ชั่วคราวกันดีกว่าครับ กับในหัวข้อนะ Silent Majority นักฆ่าลึกลับ มันยังมีปริศนาอีกหนึ่งอย่างที่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอ่านมาจนถึงตอนที่ สี่หนึ่งศูนย์ หรือในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้ว่าในคลิปนี้จะทำอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ต้นปีนะ แล้วก็ตามนะครับ เราก็ยังไม่ได้รับรู้เลยว่ามือสังหาร Silent Majority นั้นคือใคร มันคือมือสังหารที่ไล่ฆ่าคนในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือว่าห้องของคุโรปิก้าเพียงห้องเดียว มันลงมือเพียงห้องเดียวครับ จนถึงตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันสังหารคนไปแล้วร่วมเจ็ดคน หัวข้อใหญ่ๆที่เราจะพูดถึงกันก็คือเป้าหมายของมือสังหารมันคืออะไรกันแน่ มือสังหารคือใคร ใช่คนที่อยู่ในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือไม่ ความสามารถเน้นของมันรูปแบบคำสาปที่มีความเสี่ยงในการเอาชีวิตเป็นเดิมพันด้วยนะครับ เข้าข่ายสัตว์สาบานเช่นกัน ความสามารถเน้นของมันนั้นมีเงื่อนไขในการทำงานอย่างไร วันนี้จะรู้กัน ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปสรุปออกมาแล้ว แล้วก็พอจะมีเบาะแสตัวคนร้ายแล้วนะ หนึ่งคนที่ใช้เน้นได้แต่ไม่เปิดเผยตัว ที่เฮียริคอฟรู้ตัวจริง ในช่วงนั้นโอ้โห แน่นอนละครับ เราโฟกัสไปที่ตาหมอนี่ แต่พอตอนที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ เฉลยมาว่าคนคนนี้คือลงกิลูกของบิยอนเนเทโล แถมเจ้าตัวก็บอกเองว่าเขาไม่ใช่ผู้ใช้งูก็คือมือสังหารนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยมาอัปเดตว่าใครกันแน่อาจจะเป็นมือสังหารที่อยู่ในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ โดยผมจะสรุปข้อมูลทั้งหมดที่มีให้ฟังนะ เพื่อนๆก็แค่คิดตามข้อมูลพวกนี้ แล้วลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ในมุมมองของเพื่อนๆ เอาละครับ เรามาเริ่มจากมือสังหารนะครับ ได้สังหารคนในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ในวันแรกของการเดินทางเลยก็ว่าได้ ขึ้นเรือมาจัดข้าวของยังไม่เสร็จดีเลย มันเชือดไปแล้วหนึ่งคน สภาพศพก็คือตายปริศนาในห้องน้ำ ตามตัวมีรอยโดนดูดหรือมีรูบางอย่างตามร่างกาย ร่างกายซูบผอม จากนั้นไม่นานนะครับ วันเดียวกันเลย ก็สังหารไปอีกสี่คนพร้อมกัน สภาพศพเหมือนกันหมดเลยครับ ถือเป็นการสังหารคนบนเรือครั้งแรกของการเดินทางเลยก็ว่าได้ แถมมันฆ่าไปแล้วห้าคนในวันแรก แบบที่ไม่ถูกจับได้ หรือรู้ตัวจริงได้เลย ผู้ตายทั้งหมดนะครับ เป็นบอดี้การ์ดขององค์ชายวับเบิลในห้องที่คุโรปิก้าอยู่ ความสามารถในการสังหารคนนั้นเรียกว่าน่ากลัวแล้วก็รับมือยาก คนที่ตายทั้งหมดไม่ใช่ผู้ใช้เน้นนะครับ ตรงนี้บิลเป็นคนบอกยืนยันมาอีกทีหนึ่ง เบาะแสอย่างหนึ่งและ มันสังหารแค่คนที่ใช้เน้นไม่ได้ ทั้งหมดเป็นผู้ชายนะครับ พวกแม่บ้านที่เป็นผู้หญิงปลอดภัยดี จุดนี้มันหวังผลลดจำนวนบอดี้การ์ดภายในห้องอย่างเห็นได้ชัด ช่วงแรกที่สังหารบอดี้การ์ดห้าคนในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ผู้ต้องสงสัยแรกๆก็หนีไม่พ้นคนในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ใช่ไหมครับ ถ้าเราโฟกัสถึงคนในห้องนี้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่ในเวลาต่อมานะครับ คนในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ โดนสังหารหรือว่าตายจากสาเหตุอื่นๆ ไม่ใช่จากมือสังหารนะ จนเหลืออยู่ ห้า คนครับ คือ หนึ่ง ราชินีโออิโตะ สอง องค์ชายวับเบิล สาม คุราปิก้า สี่ บริการบิล ห้า แม่บ้านชิมาโนะ ทั้งหมดนี้คือผู้รอดชีวิตครับ และจนถึงตอนนี้มือสังหารก็ยังไม่ได้สังหารใครเพิ่มเติมอีกเลย ถ้ามือสังหารคือหนึ่งคนที่อยู่ในห้องนี้ ก็ต้องเป็นหนึ่งในห้านี้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในห้าคนนี้มีใครน่าสงสัยบ้าง เริ่มจากคุราปิก้าเนี่ยตัดออกไปก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่แน่ๆล่ะ แต่ก่อนที่จะไปไล่ดูผู้ต้องสงสัยคนอื่น ผมผมขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าในตอนที่ สามเจ็ดศูนย์ มือสังหารโผล่มานะครับ แต่เป็นเพียงแค่เราจะเห็นการคิดวิเคราะห์ภายในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ในส่วนเนี้ยมันก็พอจะทำให้เราได้รู้ว่ามือสังหารนั้นมีตัวตนจริงๆนะครับ มองเห็นสภาพแวดล้อมภายในห้องทั้งหมด และมันก็ไม่ใช่สัตว์เนนขององค์ชายอย่างแน่นอน เพราะสัตว์เนนมันไม่คิดวิเคราะห์อะไรแบบนี้ครับ เอาละเมื่อได้ข้อมูลส่วนนี้มาแล้วนะครับ มาดูกันต่อ องค์ชายวับเบิลที่เป็นทารกไม่ใช่อยู่แล้วครับ คงไม่มานั่งนึกคิดเป็นตุเป็นตะแบบนั้นหรอก แล้วก็สัตว์เนนขององค์ชายที่เป็นควันดำก็ตัดออกไปด้วยครับ ราชินีโอยโตะตอนนี้ใช้เนนไม่ได้นะครับ ก็ตัดออกไป เพราะมือสังหารเป็นผู้ใช้เนน บิลกับชิมาโนะ ก็โดนคุราปิก้าตรวจสอบด้วยดอซิ่งเชนนะครับ แล้วก็ผ่านนะว่าไม่ใช่ แน่นอนบิลเป็นผู้ใช้เนน ความสามารถเนนของบิลนะครับ เป็นเนนสายเสริมพลัง ส่วนความสามารถเนี่ยออกในแนว support คนอื่นเสียมากกว่า ชิมาโนะใช้เนนไม่ได้ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบของคุราปิก้าว่าไม่ใช่มือสังหาร นั่นเท่ากับว่า ห้า คนในห้องนี้เคลียร์ทั้งหมดครับในเบื้องต้น เราจึงจะพอเดากันได้ว่ามือสังหารนั้นความสามารถของมันสามารถใช้ในระยะไกลได้ในช่วงแรกมันสังหารคนในห้องนี้ โดยที่ตัวมันเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ภายในห้องก็ได้เช่นเดียวกัน เออ จากนั้นนะครับมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนะ สิบกว่าคนครับมาเรียนเนนในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ก็เป็นไปได้มากสุดเลยว่ามือสังหารจะแฝงตัวมาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ เพราะหลังจากนี้มือสังหารจะเริ่มลงมือสังหารคนต่ออีกนะครับ หลังจากหยุดไปนาน เอาละครับ คนแรกที่มันเริ่มสังหารก็คือบริเกนบริการขององค์ชายมารยาม ที่มาเรียนเนนนะ สังหารต่อหน้าคนจำนวนมากภายในห้องเลยครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มันสังหารคนแบบประเจิดประเจ้อไม่จำเป็นต้องปิดบังความสามารถกันเลยครับและในวันต่อมานะครับวันที่สามของการเดินทางเนี่ยมันก็สังหารมิวฮานบอดี้การ์ดขององค์ชายสี่เซเลโดนิส ไปอีกหนึ่งคนในห้องน้ำตรงจุดนี้ก็จะสรุปได้ว่ามือสังหารยังอยู่นะครับและก็ยังไล่สังหารคนในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ต่อไปเพียงห้องเดียวด้วยนะโดยที่ไม่รู้เป้าหมายแน่ชัดนะครับว่ามันต้องการอะไรกันแน่ทำไมไล่สังหารแต่คนที่ใช้เน้นไม่ได้และทำไมไม่สังหารองค์ชายวับเบิลไปเลยล่ะ ที่น่าจะเป็นเป้าหมายมากที่สุดแล้วอ่ะเอาละครับก่อนอื่นก็มาดูความสามารถเน้นของมือสังหารกันดีกว่านะครับ มือสังหารใช้เน้นรูปแบบคำสาปความสามารถเน้นใช้ในระยะไกลได้ด้วยนะครับสามารถสังหารคนในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แบบที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องนั้นก็ได้ ความสามารถเน้นนะครับจะสร้างตุ๊กตาซาชิกิรูปร่างหน้าตาตามรูปเลยนะครับ จะมีเพียงสองคนที่มองเห็นคุโรบ็อกโกะก็คือตุ๊กตาซาชิกิของไซเลนเมอร์เจอร์ตี้ได้นะครับก็คือหนึ่งมือสังหารเจ้าของความสามารถครับ และคนที่โดนสิงต่อมานะครับเงื่อนไขการใช้งานนะ มือสังหารนั้นจะรอจังหวะให้มีคนที่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจคนในห้องทั้งหมดจากนั้นตุ๊กตานะครับจะปล่อยงูขาวไปสังหารเป้าหมายที่กำหนดไว้เป้าหมายในที่นี้นะครับมือสังหารบอกเอาไว้ว่ากำหนดเอาไว้ว่ามีสิบคนภายในห้องนี้ด้วยนะถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยแต่ตอนมันลงมือสังหารมาสังหารเพียงแค่หนึ่งคนในจำนวนเป้าหมายสิบคนแค่นั้นเองนะครับในจุดนี้ผมจึงมองว่าน่าจะเป็นการสุ่มเสียมากกว่าถ้าตุ๊กตานะครับไม่สามารถสังหารใครได้เลยนะและถูกยกเลิกกระทันหันคำสาปนี้จะย้อนกลับไปหาผู้ใช้เนนนั่นคือตัวมือสังหารเองมีการถูกยกเลิกได้ด้วยนะครับและมือสังหารเนี่ยจะต้องยอมรับความเสี่ยงทั้งหมดด้วยพูดง่ายๆถ้ามีเหตุให้สังหารไม่ได้มือสังหารจะตายเองครับ ยิ่งความเสี่ยงสูงความสามารถก็ยิ่งสูงเข้าข่าย รูปแบบสัตว์สาบานเลยก็ไม่แน่นะครับความสามารถนี้อาจจะเป็นสัตว์สาบานด้วยก็ได้ ความเสี่ยงนี้นึกไปถึงพี่น้องเงือกโอโลโซที่ปาลูกดอกใส่ขี้ลัวครับสองคนนั้นเรียกว่าความสามารถแทบจะไร้เทียมทานเลยนะครับเพราะมันโจมตีจากระยะไกลและไม่สามารถหลบลูกดอกได้แต่การใช้งานก็ไม่ง่ายนะครับจะต้องใช้เข็มกัดของคนน้องนะ ไปติดที่ตัวเป้าหมายก่อนและคนพี่จะต้องปาลูกดอกเพื่อเก็บคะแนนถ้าคนพี่ปาลูกดอกดอกสุดท้ายพลาดความเสี่ยงหรือว่า damage ทั้งหมดที่ทำลงไปต่อเป้าหมายจะกลับเข้าหาผู้ใช้ครับมันเป็นเหมือนดาบสองคมนั่นเอง ก็ถือว่าเหมาะสมกับความสามารถเนนนะครับ ต่อมาครับ ในช่วงที่เริ่มลงมือสังหารบาริเกนนะครับ มันเริ่มจากเลิฟวิลลี่นะแม่บ้าน ที่โดนเข้าสิงอยู่เนี่ยมองเห็นตุ๊กตาไซเลนเมอร์เจลตี้พอเลิฟวิลลี่โวยวายว่ามีคนแปลกหน้าหน้าตาประหลาดอยู่ในห้องก็ทำให้คนอื่นตกใจแล้วก็สนใจ เบี่ยงเบนความสนใจหันไปมองจุดที่เลิฟวิลลี่ชี้ ตุ๊กตาก็เลยปล่อยงูขาวสี่ตัวไปสังหารเป้าหมายก็คือบาริเกนทันที จุดนี้ผมคิดว่าเงื่อนไขก็คือจำเป็นต้องให้คนอื่นละสายตาไปจากเป้าหมายหรือเปล่า เพราะตอนที่ทุกคนหันไปมองจุดที่ตุ๊กตาอยู่บาริเกนยืนอยู่ด้านหลังก็คืออยู่อีกทางหนึ่งไม่มีใครมองไปที่บาริเกนตอนที่บาริเกนโดนโจมตีครับ การสังหารก็คืองูขาวสี่ตัวจะเข้ามาลัด และดูดเลือดเป้าหมาย งูขาวหนึ่งตัวจะใช้เวลาดูดเลือด สี่สิบสี่ วินาทีจนหมดตัวครับ เพราะฉะนั้นถ้างูขาวสี่ตัวดูดเลือดพร้อมกัน จะสามารถดูดเลือดจนหมดตัวได้ภายใน สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้น เป็นการสังหารคน หนึ่งคนให้ตายภายใน สิบเอ็ด วินาที งูขาวนั้นเป็นเนนสายแปรสภาพครับ กล่าวคือทุกคนเนี่ยมองเห็นงูขาวหมดเลย แม้แต่คนธรรมดาที่ใช้เนนไม่ได้ก็ตาม ก็เห็นงูขาวตัวนี้นะครับ และงูขาวสามารถโดนปืนยิงแล้วก็สลายหายไปได้ด้วย เรียกว่าโดนทำลายได้ครับ และคิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งรูปแบบเท่านั้นนะครับ แต่การที่จะสังหารบุคคลอื่นที่อยู่ตัวคนเดียวล่ะ อาจจะต้องใช้เงื่อนไขอื่นนะครับ เพราะคนที่ตายคนเดียวกรณีอื่นจะตายในห้องน้ำเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นในจุดนี้มันไม่จำเป็นจะต้องไปดึงความสนใจใครนะครับ และไม่รู้ว่ามีคนที่โดนสิงหรือกำหนดเป้าหมายได้หรือเปล่า ถ้าให้ผมเดานะครับ เงื่อนไขนี้อาจจะทำงานเมื่ออยู่ตัวคนเดียวครับ คนที่ตายอาจจะเป็นคนที่โดนสิง หรือเป็นเป้าหมายที่มือสังหารเลือกเอาไว้ แต่ตามความคิดของผมนะครับ ถ้าในเงื่อนไขการสังหารแบบนี้นะครับ โดยที่มือสังหารนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือเป็นการสังหารระยะไกล มือสังหารอาจจะไม่สามารถเลือกเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงได้ ก็เป็นได้นะครับ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะไปเลือกเป็นเป้าหมายองค์ชายหรือคนอื่นๆ อะไรทำนองนี้เนาะ ส่วนเงื่อนไขในการทำงานของความสามารถนี้นะครับ อาจจะเป็นตอนที่ เป้าหมายคนที่โดนเลือกหรือโดนสุ่มมานั่นแหละ เมื่อใดก็ตามเมื่อเขาอยู่ตัวคนเดียว งูขาวก็จะโผล่มาสังหารครับ เช่นตอนที่เข้าห้องน้ำใช่ไหม ก็อยู่ตัวคนเดียวและ งูขาวก็เลยโผล่มาดูดเลือด ในช่วงวันแรกนะครับ มันมีการสังหารหมู่สี่คนเกิดขึ้น ตรงจุดนี้เป็นอะไรที่แปลกมากนะ เป็นการสังหารหมู่เพียงครั้งเดียวของมือสังหารครั้งนี้ ผมจึงคิดว่างูขาวมันมีทั้งหมดสี่ตัวครับ มันน่าจะดูดเลือดคนละหนึ่งตัวพร้อมกัน ถ้าโดนงู ดูดเลือดแค่ตัวเดียวก็จะใช้เวลา สี่สิบสี่ วินาทีใช่ปะถึงจะตาย ตรงจุดนี้ผมเลยคิดว่าความสามารถนี้นะครับมันสามารถสังหารคนพร้อมกันได้มากสุด สี่ คน ตามจำนวนงูขาวครับแต่ก็จะใช้เวลานานขึ้นนั่นเองส่วนเงื่อนไขคิดว่าคงเป็นจังหวะที่ สี่ คนนี้อยู่นอกสายตาคนอื่นอะไรทำนองนี้หรือเปล่าครับเออเพราะไม่มีใครมองเห็นเลยตอนที่สี่คนนี้โดนสังหาร มาเห็นอีกทีก็เป็นศพไปแล้วแต่ไม่ว่าความสามารถของมือสังหารจะอยู่ในรูปแบบเงื่อนไขใดๆก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่พอจะคาดการได้ก็คือมือสังหารมันมองเห็นภาพรวมภายในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ในส่วนนี้น่าสงสัยนะ มันอาจจะให้ความสามารถของมันนะครับสิงใครคนใดคนหนึ่งมาตั้งแต่ตอนขึ้นเรือวาฬดำมาแล้วก็ได้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งในบอดี้การ์ดหรือคนที่อยู่ภายในห้อง และความสามารถมันก็ทำงานเองโดยอัตโนมัติโดยที่มือสังหารอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ภายในห้องนั้นเลยเออตรงนี้น่าสนใจไหมครับเอาละครับพอมาถึงตรงนี้เราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเป้าหมายจริงๆของมือสังหารนั้นมันคืออะไรนะครับ มันฆ่าบอดี้การ์ดในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ไปทำไมบอดี้การ์ดห้องนี้ตายแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรในจุดนี้เราลองมาวิเคราะห์กันดูดีกว่านะครับใครกันแน่ที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดถ้าบอดี้การ์ดหรือว่าคนในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ตายล่ะจะเป็นบอดี้การ์ดขององค์ชายหนึ่งเบนจามินหรือเปล่าก็ดูจะเข้าเค้าสุดในช่วงแรกนะครับ แต่ถ้าเป็นบอดี้การ์ดของเบนจามินทำไมไม่เล่นงานวับเบิลโดยตรงเลยล่ะเพราะเป้าหมายของเบนจามินก็คือองค์ชายคนอื่นๆทุกคนและอีกอย่าง เฮียริคอฟกับบาร์บี้ไมน่านะครับที่เป็นบอดี้การ์ดขององค์ชายเบนจามินเนี่ยก็ไม่รู้จักความสามารถนี้นะ ผมจึงคิดว่าอาจจะไม่ใช่คนของเบนจามินก็ได้ จากก่อนหน้านี้ที่ลิฮังนั้นรู้ความสามารถของอุโฮชิที่ใช้บอลแมลงเข็ม ทำให้เราพอจะคิดต่อได้ว่าทหารองครักษ์ของเบนจามินทั้งหมดนะครับที่เรียนโรงเรียนทหารเดียวกันมา รู้จักมักจีกันเป็นอย่างดีครับ และมีโอกาสสูงมากที่ทั้งหมดเนี่ย จะรู้ความสามารถเนนซึ่งกันและกันนะ แต่ถ้าจะโยนให้เป็นความสามารถเนนของบริการขององค์ชายเบนจามินเนี่ยมือสังหารคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ปกปิดความสามารถเนนกับบริการคนอื่นๆก็เป็นได้ อ่าในส่วนนี้ก็ยังพอมีส่วนไม่ถือว่าตัดทิ้งไปโดยทั้งหมดนะครับต่อมาครับสัตว์เนนของบรรดาองค์ชายคนอื่นๆในส่วนนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ครับเพราะมือสังหารมันมีความนึกคิดเหมือนคนปกติเลยในส่วนนี้ผมจะยกส่วนหนึ่งนะครับความคิดของมือสังหารในช่วงหนึ่งมาให้ฟังละกันในตอนที่สามเจ็ดศูนย์นะครับที่มีเหล่าบริการมาเรียนเนนในห้องของคุราปิก้าเนี่ยมายืนรวมตัวกันตุ๊กตาไซเลนเมอร์เจลตี้ก็โผล่มายังด้านหลังนะครับโดยที่มือสังหารก็อธิบายอยู่นะครับว่าคนที่มองเห็นตุ๊กตาตัวนี้ได้ก็มีเพียงแค่เรา กับเลิฟวิลลี่ที่โดนเข้าสิงอยู่ ในตอนที่มิวฮานเหยียบล้ำเส้นเข้าไปเพื่อยั่วยวนกวนโมโหคุราปิก้า มือสังหารก็ยังมีการคิดต่อว่า มิวฮานนั้นทำตัวบ้าเกินอัตรานะ แต่ก็ดี ดึงความสนใจทุกคนไปได้ แต่น่าเสียดายที่เจ้านั่นเนี่ยไม่รวมอยู่ในเป้าหมายสิบคน แต่ขืนเกิดอุบิเหตุขึ้นมาแล้วตุ๊กตาไม่สามารถฆ่าใครได้สักคน คำสาปมันจะย้อนกลับมาหาตัวเราซะเอง ในจุดนี้เรายอมเสี่ยงฆ่าคนแรกเลยดีกว่า จากนั้นมือสังหารก็เริ่มสั่งให้ตุ๊กตาเตรียมโจมตีนะครับ ในระหว่างที่เตรียมโจมตีเนี่ยมือสังหารก็เริ่มคิดต่อว่าจังหวะต่อมาเนี่ย ถ้ามีคนดึงความสนใจทุกคนอีกครั้ง ก็ให้เริ่มโจมตีได้ ในเวลาต่อมานะครับที่เลิฟวิลลี่นั้นสังเกตเห็น ตุ๊กตามือสังหารก็ยังคิดอีกว่าดีมากรู้ตัวแล้วเหรอดึงความสนใจมาให้ทีสิพอจังหวะที่เลิฟวิลลี่ชี้ไปที่ตุ๊กตาและเรียกให้ทุกคนหันไปมองตุ๊กตาก็เริ่มโจมตีครับดูจากรูปแบบความนึกคิดแล้วเนี่ยไม่ใช่สัตว์เนนแน่นอนครับมันเป็นคนนี่แหละครับและก่อนหน้านี้นะครับในตอนแรกที่เฮียริคอฟคิดว่ารู้ตัวจริงของมือสังหารแล้วนะเพราะมีคนเดียวที่ใช้เนนได้แต่ไม่เปิดเผยตัว และเฮียริคอฟก็รู้ว่าคนคนนี้เป็นใครต่อมาเฉลยว่าเป็นลูกของบิยอนใช่ปะและเขาก็เปิดเผยความสามารถเนนออกมาแล้วนะครับ และเขาก็บอกอีกว่าเขาไม่ใช่ผู้ใช้งูขาว ต่อมาครับจะใช่พวกมาเฟียหรือเปล่าอย่างพวกแก๊งเออิของโมลิน่าที่มีความสามารถเนนส่วนนี้ผมก็ยังไม่เห็นความเชื่อมโยงนะครับยังดูห่างไกลกันเกินไปผมจึงคิดว่าไม่น่าใช่นะ และอีกอย่างนะครับพวกแก๊งเออิกับห้องขององค์ชายวับเบิลก็อยู่ต่างชั้นกันด้วยนะต่อมาครับมันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่านอกสายตาคนกลุ่มนี้คือฮันเตอร์เฉพาะกิจครับ มันจะมีฮันเตอร์นะที่รับเข้ามาโดยการจัดสอบฮันเตอร์เฉพาะกิจเนี่ยเพื่อคัดคนขึ้นเรือวาฬดำมาทำภารกิจในนามของสมาคมฮันเตอร์นั่นแหละครับฮันเตอร์เฉพาะกิจหรือเรียกว่าสมาชิกสมทบนะครับคำอธิบายเขาบอกเอาไว้ว่าเป็นบุคลากรที่ถูกเกณฑ์มาเพื่อเป็นสมาชิกสมาคมฮันเตอร์ครับแบบพ่วงเงื่อนไข เพื่อคอยคุ้มกันนอกเขตพักอาศัย รวมถึงคอยประสานงานกับสมาคมฮันเตอร์นะ และทหารส่วนตัวของบรรดาองค์ชายแต่ละคนคุราปิก้าเคยบอกเอาไว้ว่าพวกนี้ไม่ใช่ทั้งมิตรและอาจจะมีคนของคาคินแฝงตัวเข้ามาก็เป็นได้นะครับเรียกว่ารอดจากการตรวจสอบของคุราปิก้านั่นแหละและจำนวนสมาชิกสมทบเหล่านี้นะครับมีมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนเลยทีเดียวผมว่าในคนกลุ่มนี้ก็พอจะมีเข้าเขาอยู่บ้างนะว่าเป็นคนที่เนียนๆอยู่นอกเขตพักอาศัยอยู่นอกห้องแต่อยู่ในชั้นหนึ่งนะครับคอยตรวจตาตามบริเวณทางเดินแล้วมันก็แอบใช้ความสามารถเนนเข้าสิงสร้างตุ๊กตาเข้ามาสังหารคนในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ก็เรียกว่ามันรับงานนอกมาน่ะแหละครับเออ เอาละครับ สรุปเลยละกัน ถ้าถามความคิดเห็นของผมนะ เอาแบบว่ามองตามข้อมูลที่รวบรวมมาเลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ภายในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เป็นคนที่มาเรียนเนน แต่มือสังหารเนี่ยเป็นผู้ใช้เนนแน่นอนอยู่แล้วใช่ปะ ถ้าเป็นหนึ่งคนที่แฝงตัวอยู่ในห้อง แต่ทำไมถึงลอดสายตาของเฮลิคอปไปได้ล่ะ เพราะตอนนี้คนที่ใช้เนนได้นะครับที่อยู่ภายในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เปิดตัวออกมาหมดแล้วว่าไม่น่าจะใช่มือสังหารสี่คนที่เฮลิคอปรู้ตัวตนจริงๆ ก็เปิดเผยออกมาแล้วนะครับ ก็มีเลิฟวิลลี่นะที่โดนตัดออกไปแล้ว บริการขององค์ชายเก้าฮาเคนเบิร์กสองคนครับ ใช้เนนได้จากความสามารถของสัตว์เนนองค์ชาย อันนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยว อีกหนึ่งคนก็เป็นลงกิ ลูกของบิยอนเฮโร่ก็เปิดตัวไปแล้วนะครับ ถ้าจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ณ ตอนนี้ มันจะต้องเป็นคนที่สามารถปกปิดพลังเนนที่แม้แต่เฮลิคอปก็ยังมองไม่ออก อาจจะต้องไปถึงขั้นนั้นเลย จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองไปที่สมาชิกสมทบหรือฮันเตอร์เฉพาะกิจมีโอกาสมากกว่า ผมคิดว่าไอ้มือสังหารคนเนี้ยมันอาจจะเป็นใครก็ได้นะ อยู่ที่ไหนก็ได้บนเรือวาฬดำ แล้วมันก็ใช้ความสามารถในการสิงเป้าหมาย มือสังหารสามารถเคลื่อนไหวผ่านตุ๊กตาไซเลนมาเจอริตี้ในรูปแบบล่องหนน่ะ เพราะว่าตุ๊กตาตัวนี้จะมีแค่ตัวมันเองที่มองเห็นกับเป้าหมายหรือคนที่โดนสิงใช่ไหม มันอาจจะใช้วิธีการนี้นะครับในการใส่คำสาปเนนกับเป้าหมายใครคนใดคนหนึ่ง และทำให้ตุ๊กตาติดตามคนผู้นั้นไปได้ ส่วนตัวมันเองนั้นก็อยู่อีกสถานที่หนึ่งแต่สามารถมองผ่านตุ๊กตาทำให้มันสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมหรือว่าภาพรวมในจุดที่ตุ๊กตาอยู่ ผมมองว่าจุดนี้เข้าเขามากที่สุดแล้วครับ ในส่วนตัวนะ ส่วนเพื่อนๆล่ะครับ ลองคำนวณหรือลองวิเคราะห์กันดูสิว่าอาจจะเป็นใครหรือรูปแบบความสามารถประมาณไหนได้บ้าง จุดไหนที่ตกหล่นไปอะไรยังไงก็ลองเสนอแนะเข้ามาได้นะ พูดคุยกันสนุกๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ทำคลิปยาวๆอย่างนี้มานานแล้วนะ ช่วงนี้ทำแต่สรุปฮันเตอร์กับสรุปโจโจนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปตามดูกันได้นะครับ เพราะว่าผมทำอยู่แทบทุกวันเลยนะในช่วงนี้ อ่ะ คลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ